ตกดึกในคืนนั้น ซีห่าวนั่งคอยห่าวร้านอยู่ภายในห้องพักอย่างใจจดจ่ออาหารหอมฉุยพร้อมกับสุราเลิศรสว่างพร้อมแล้วบนโต๊ะเขาไม่รู้ว่าพยามารกับบรรดาเหล่าผู้เฒ่ามีข้อหารือสำคัญอันใด ตลอดทั้งวันพยามารยังไม่กลับมาที่ห้องเลย แก๊ก ประตูเปิดออกพร้อมกับร่างสูงสง่าก้าวผ่านเข้ามาภายในห้องกลิ่นอาหารหอมๆโชยปะทะจมูกเร่งเร้าให้ท้องส่งเสียงประท้วงออกมา ท่านหารือกับท่านผู้เฒ่าวันจนจะเหนื่อยมิใช่น้อยข้าน้อยในนามทาสผู้น่ารักใสซื่อบริสุทธิ์ของท่าน จึงได้จัดเตรียมอาหารไว้ให้ท่านประมุขเรียบร้อยแล้ว ซีห่าวถลาเข้าไปส่งเสียงประจบประแจงอย่างอ่อนน้อมพลางถอดเสื้อคลุมสีดำลายมังกรคู่อันเป็นสัญลักษณ์ของประมุขพรรคนำแขวนไว้ที่ผนังแล้วรีบเลื่อนเก้าอี้ให้พยามารอย่างกุริกุจจอ ห่าวหรานแม้จะหิวสักแค่ไหนก็ปั้นสีหน้าเรียบเฉยยอมให้ซีห่าวปฏิบัติรับใช้ตนเมื่อเขานั่งลงฝ่ายนั้นก็นั่งลงข้างๆพร้อมกับคีบอาหารสองสามอย่างใส่จานให้เขา ท่านประมุขทานเยอะๆนะขอรับ ซีห่าวฉีกยิ้มเต็มหน้ายิ่งเห็นคนเย็นชาไม่สั่งห้ามอะไรเขาก็ยิ่งได้ใจจึงรีบยกจอกเหล้าที่เขารินไว้เรียบร้อยแล้วยื่นให้อีกฝ่าย กินอาหารให้อร่อยต้องดื่มสุราคลุกเคล้าด้วยนะขอรับ ข้าไม่กิน เสียงทุ้มเอ่ยออกมาใบหน้าราบเรียบดุจเดิม แค่จอกเดียวเท่านั้นขอรับจอกนี้ข้ารินให้ท่านเพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านได้ช่วยชีวิตน้อยๆของข้าไว้ ซีห่าวยังไม่ละความพยายาม ไม่กินก็คือไม่กิน ห่าวร้านเสียงเข้มมากขึ้นแต่ใบหน้ายังคงสงบเย็นชาดุจเดิม ได้ไม่กินก็ไม่กิน ซีห่าวกระดกเหล้าจอกนั้นเข้าปากตนเองห่าวร้านเบิกตากว้างนิดๆไม่คิดว่าเขาจะกระดกเหล้าเข้าปากอย่างเดือดดาลเช่นนั้น อาศัยจังหวะที่พยามารกำลังเผลอห่าวกลิ่วขึ้นยืนแล้วประกบสองมือเข้าที่ใบหน้าหล่อเหลาของเขาให้เงยขึ้น จากนั้นก็ประกบปากลงจูบที่ริมฝีปากอุ่นซ่านของพยามาร ห่าวหรานไม่ทันได้คิดอะไรปากเขาก็ถูกปากอีกฝ่ายป้อนสุราเข้ามาเขาพยายามขัดขืนแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นการเปิดปากให้อีกฝ่ายรุกล้ำเข้ามามากขึ้นสุราไหลผ่านลงคอเขาแทบจะสำลักลิ้นเรียวเล็กของซีห่าวกวาดต้อนเกี่ยวกวัดลิ้นเขาอย่างชำนิชำนาญจนห่าวหรานรู้สึกไร้แรงต้านทานใด ฮ่าฮ่า เมื่ออีกฝ่ายนิ่งซีห่าวจึงถอนริมฝีปากออกปากของพยามารบวมเจอเกิดสีแดงระเรื่อทำเอาหัวใจของเขาเต้นตุบตับตอนแรกเขาคิดว่าจะแค่ป้อนเหล้าแบบปากต่อปากเหมือนกับที่พวกสาวๆชอบทำกับเขาแต่เมื่อเขาได้สัมผัสกับริมฝีปากอุ่นซ่านของฝ่ายตรงข้ามเขาก็เหมือนกลับสติหลุดบทจูบจนเลยเถิด ปัง พยามารตบมือลงกับโต๊ะใบหน้าเหี้ยมเกรียมขึ้นสีแดงทั้งหน้า เจ้า ซีห่าวสะดุ้งสุดตัวถอยห่างออกไปหลายก้าวรีบประสานมือไว้ข้างหน้า ข้าน้อยผิดไปแล้วผิดไปแล้ว จ้ะ เจ้า ฮาวรานเดินงนเงินเข้าไปหาซีห่าวภาพเบื้องหน้ามืดสลัวลงเรื่อยๆจนเขาต้องสะบัดหัวใส่เพื่อไล่ม่านความมืดออกไปเอ่ยด้วยเสียงอ่อนลงกว่าเดิมว่า เจ้าเอาอะไรให้ข้าดื่ม สิ้นเสียงร่างสูงสง่าก็ล้มฟุบลงกับพื้นอย่างไม่เป็นท่า โอ้โอ้ท่านประมุขผู้เก่งกาจท่านประมุขผู้เกรียงไกรเหตุไฉนมานอนตรงนี้ขอรับ ซีห่าวเอาเท้าเขี่ยๆคนบนพื้นเพื่อให้แน่ใจว่าเขาหลับเป็นตายไปแล้วจริง ฮ่าฮ่า ฮือฮือเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือประมุขพรรคมารยังมีซีห่าวฮ่าฮ่า ความจริงเขาตั้งใจจะมอบเหล้าพยามารเพื่อล้วงความลับแต่ในเมื่อห่าวหรานไม่ดื่มเหล้าดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนแผนใช้ยาสลบกับพยามารเสียเลย ซีห่าวประคองห่าวหรานที่ยังคงไม่ได้สติขึ้นมาจากพื้นจากนั้นก็พาพยามารไปที่เตียงนอนแต่ยังไม่ถึงเตียงนอนเหมือนว่าเขาจะนึกอะไรขึ้นได้จึงหยุดเดินแล้วเปลี่ยนทางมุ่งหน้ามายังมุมห้องตรงที่นอนของเขา หือท่านรู้หรือไม่ว่านอนพื้นแข็งๆมันทั้งทรมานและหนาวแค่ไหนวันนี้ท่านจงลิ้มลองรสชาติเช่นนี้ดูเถิดหือ หือ ซีห่าววางพยามารลงบนผ้าเนื้อหยาบตรงมุมห้อง เด็กดีนอนหลับให้สบายนะหือหือ เขาใช้นิ้วเขี่ยไรผมออกจากใบหน้าคล้ายรูปสลักเทพบุตรแสงรำไรจากเปลวเทียนในห้องส่องกระทบดวงหน้านั้นให้ดึงดูดสายตาจนไม่อาจละไปไหนได้ทำเอาหัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง ซีห่าวรีบลุกขึ้นเมื่อเกิดความรู้สึกประหลาดประหลาดแล้วเตือนตัวเองในใจว่าการที่แกขาดผู้หญิงมานานก็ไม่ได้หมายความว่าจะกินผู้ชายแทนได้นะเฮ้ย จากนั้นเขาก็เริ่มการค้นหาคัมภีร์จากที่เตียงนอนชั้นหนังสือชั้นวางโถอะไรสักอย่างเมื่อค้นหาจนทั่วห้องก็ไม่พบสิ่งใดที่น่าจะเรียกว่าเป็นคัมภีร์ได้ โธ่เอ้ยเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนกันนะ ซีห่าวสบทออกมาอย่างหงุดหงิดภารกิจขโมยคัมภีร์เทียมฟ้าไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดจากนั้นเขาก็เดินออกไปนอกห้อง ขณะที่เขากำลังเดินสำรวจรอบๆอาคารที่พักของพญามารคมกระเบี่ยนเย็นก็พาดผ่านลำคอเขาจากด้านหลังพร้อมกับเสียงเย็นๆเอ่ยขึ้นว่า ดึกๆดื่นๆมาทำอะไรลับๆล่อๆแถวนี้ หัวใจของซีห่าวหล่นตุบลงไปกองกลับพื้นแล้วกระดอนขึ้นมาใหม่เหงื่อซึมตามใบหน้าเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆเอามือผลักกระบี่ออกจากคอของตนอย่างช้าๆแล้วหันกลับไปมองเจ้าของกระบี่ ท่านจอมยุทธอันฉวนหรือเนี้ยแหมคนกันเองทั้งนั้นวางกระบี่ลงเถอะนะท่าน ซีห่าวหัวเราะแห้งๆแต่อีกฝ่ายยังไม่ยอมลดกระบี่ลงหนำซ้ำยังเอาปลายของมันจี้ตรงที่ตำแหน่งหัวใจของเขา ไม่ต้องทำตาใสซื่อบริสุทธิ์บอกข้ามาตามตรงเจ้ากลับมาขโมยคัมภีร์เทียมฟ้าใช่หรือไม่ อานฉวนกระชากเสียงถามหากเขาแทงเจ้านี่ตายในคืนนี้ก็คงไม่ผิดอะไรเพราะใครใช้ให้เขามายืนในที่ลับตาคน ใจเย็นๆนะท่านท่านเข้าใจผิดกันใหญ่แล้วข้าแค่ออกมาเดินเล่นเอากระบี่ออกไปจากอกข้าเถอะนะเห็นแล้วมันเสียววูบวาบอย่างไรไม่รู้ ซีห่าวหลับตาแน่นด้วยความกลัวเจ็บใจนักหากเขามีวรยุทธ์เหมือนคนอื่นๆก็คงจะดีใครๆจะได้ไม่รังแกเขาง่ายๆแบบนี้ ไม่ต้องมาทำไขสือครั้งที่แล้วเจ้าบอกกับข้าเองว่าต้องการคัมภีร์ อานฉวนจี้กระบี่ลงไปอีกปลายแหลมของมันสัมผัสกับเนื้อที่อยู่ใต้เสื้อจนเกิดรอยแดง ซีห่าวลืมตาขึ้นมองเขาคำพูดพ่อครัวเมื่อเช้าไหลย้อยกลับมาในหัวนั่นสินะเจ้าของร่างนี้ก่อนที่จะถูกธนูหมื่นพิษยิงตายเคยสนทนากับอันฉวนมาก่อนทั้งสองคนนี้มีสัมพันธ์ใดต่อกันกันแน่ อึกอาก แต่ยังไม่ทันที่ซีห่าวจะได้เอ่ยอะไรต่อไปปลอกคอสีทองก็เกิดแสงสว่างวูบขึ้นมันดึงกระชากตัวซีห่าวให้ลอยขึ้นจากพื้นเขาต้องรีบเอามือจับปลอกคอแล้วเกรงตัวเอาไว้เพื่อให้ตนเองหายใจได้สะดวก อานฉวนรีบชักกระบี่กลับเมื่อเห็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น ปลอกคอมังกร เขาหลุดเรียกชื่อมันออกมาจากปากอานฉวนเคยได้ยินเสียงเล่าลือมานานแล้วว่าปลอกคอมังกรเดิมใช้สำหรับควบคุมมังกรในตำนานมีเพียงผู้ที่มีพลังปราณกล้าแกร่งเท่านั้นจึงจะสามารถใช้ปลอกคอนี้ควบคุมมังกรได้ แต่คาดไม่ถึงเลยว่าท่านประมุขจะใช้ปลอกคอนี้มาควบคุมซีห่าว อึกโอยยอยชะช่วยด้วยยยยยย ปลอกคอมังกรพาร่างของซีห่าวเหาะกลับเข้ามาภายในห้องพักและเมื่อถึงมุมห้องก็พบว่าห่าวหรานกำลังสลึมสลือตวัดมือไปมา ถ้าท่านทำอะไรกับข้า ซีห่าวตะโกนถามออกไปอย่างอยากลำบาก เมื่อห่าวหรานวาดมือลงปลอกคอมังกรก็ส่งร่างบางของซีห่าวเข้าไปในอ้อมกอดของพญามารเขากอดห่าวหรานเอาไว้ไม่ต่างจากหมอนข้างขณะที่ปากเขารำพึงรำพันว่า เจ้าจิ้งจอกน้อยเจ้าช่างร้ายนักจิ้งจอกน้อย ลมหายใจอุ่นๆเป่ารดใบหน้าซีห่าวทำเอาใบหน้าเขาเห่อร้อนขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ใครเป็นจิ้งจอกน้อยกันหือข้าเป็นเสือต่างหากเสือผู้ดุร้ายเข้าใจไหม ซีห่าวโวยวายอยู่ในอ้อมแขนแกร่งกรงแขนของพญามารยึดร่างเขาไว้แน่นหากพยายามขยับตัวเนื้อตัวของเขาก็จะเสียสีกับเนื้อตัวของอีกฝ่ายยิ่งทำให้เลือดภายในกายเขาร้อนชารู้สึกวูบวาบตรงท้องน้อยซึ่งมันควรจะเป็นอาการที่ควรจะเกิดขึ้นระหว่างหญิงกับชายแต่ทำไมกับคนผู้นี้เขาจึงมีความรู้สึกเช่นนี้กัน ดังนั้นซีห่าวจึงพยายามไม่ขยับตัวแล้วพลอยหลับไปในที่สุด รุ่งเช้าห่าวหรันลืมตาขึ้นรู้สึกมันมีของหนักๆทับแขนข้างหนึ่งของเขาไว้จนรู้สึกชาไปหมดและเมื่อเขาก้มมองดูพบว่าเป็นศีรษะของซีห่าวที่หนุนแขนเขาห่าวหรานจึงไม่กล้าขยับปล่อยให้เด็กหนุ่มนอนต่ออีกนิด อากาศยามเช้าเย็นมากกว่าปกติซีห่าวจึงขยับตัวเข้าหาความอบอุ่นมือเขากอดกระชับกายอุ่นๆข้างตัวแน่นขึ้นเจ้าของร่างจึงก้มมองเขาอีกคราและเห็นขนตายาวเป็นแผลเรียงตัวสวยอยู่บนใบหน้าขาวผ่องดุจหิมะจนห่าวหรานเผลอคิดไปว่าน่ารักจนน่าจูบและเมื่อรู้ตัวว่าตนแอบเผลอคิดเช่นใดออกไปเขาก็รีบสะบัดตัวลุกขึ้นทำเอาคนที่กำลังฝันหวานล้มกลิ้งไปอีกด้านอย่างไม่เป็นท่า อุ้ยยะอะไรกันนี่ไฟไม่หรือไง ซีห่าวงัวเงียตื่นขึ้นโวยวายคนที่ทำให้ตนเองต้องตื่นแต่เช้าทั้งๆที่ยังหลับไม่เต็มอิ่ม ซีห่าวเรื่องเมื่อคืนข้าจะคิดบัญชีกับเจ้า เสียงเฉียบเย็นเอ่ยขึ้น ซีห่าวได้ยินชัดตาเขาสว่างขึ้นมาทันที เมื่อคืนอะไรท่านเมาแล้วฝันไปแน่ๆหรือท่านอาจจะยังหิวเพราะเมื่อคืนท่านกินข้าวไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอาอย่างนี้นะท่านไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สบายตัวก่อนเดี๋ยวข้าน้อยจะรีบไปเตรียมอาหารเช้ามาให้กับท่านประมุขแบบสุดพิเศษเลยนะ ซีห่าวรีบพูดออกมาโดยไม่ปล่อยโอกาสให้พยามารตั้งตัวเมื่อเขากล่าวจบก็วิ่งหายออกไปจากห้องก่อนที่เขาจะถูกพยามารสำเร็จโทษ นี่เจ้า ฮาวร้านทำอะไรไม่ได้สุดท้ายเขาก็เผลอยิ้มออกมาพร้อมกับเอ่ยว่า เจ้าจิ้งจอกน้อยเจ้ามันตัวร้าย ท่านจะพาข้ามาด้วยทำไมกัน ซีห่าวอดครวญออกมาระหว่างที่ทุกคนกำลังยืนตึงเครียดอยู่บนเนินเขาเพื่อลอบกำจัดโจรภูเขาเขาเองก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเมื่อได้ยินว่าพรรคมารจะออกปราบโจรหรือที่เขาได้ยินมาว่าพรรคมังกรผงาดฟ้าเป็นพรรคมารคือเรื่องโกหก แต่ไม่ว่าจะเรื่องจริงหรือโกหกเขาก็ไม่ใส่ใจนักสิ่งที่เขามุ่งหมายมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือขโมยคัมภีร์เทียมฟ้า ซึ่งเดิมทีหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จเขาวางแผนเอาไว้ว่าจะค้นหาคัมภีร์เทียมฟ้าภายในพรรคในระหว่างที่ประมุขพรรคนำกองกำลังออกไปปราบผู้ร้ายแต่นึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะถูกหาวหรานลากมาด้วยจะขัดขืนก็มิได้เพราะตอนนี้เขาสวมปลอกคอมังกรที่สามารถบังคับให้ตามติดผู้เป็นนาย หุบปากไปเลยขืนปล่อยคนทรยศอย่างเจ้าไว้ที่พรรคมีหวังเจ้าได้ขโมยคัมภีร์ไปแน่ๆอานฉวนที่อยู่ข้างประมุขพรรคอีกฝั่งก็แค่นเสียงขึ้นซีห่าวเหล่มองค์อานฉวนอย่างเสียอารมณ์ เจ้านี่มันกัดข้าไม่ปล่อยจริงๆดีที่คนในพรรคไม่ค่อยมีใครใส่ใจคำพูดหมอนี่สักเท่าไหร่ ระหว่างที่อานฉวนกับซีห่าวกำลังตอบโต้กันอยู่นั้นผู้ที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเขาทั้งสองยังคงมีใบหน้าราบเรียบดวงตาคมกริบมองไปที่เบื้องหน้าไม่ปรากฏอารมณ์ใดๆราวกับว่าพวกเขาสองเป็นเพียงแมลงวันสำหรับเขา ซีห่าวเหล่ตามมาอานฉวนอีกครั้งแล้วหวนนึกถึงตั้งแต่ต้นจนจบอานฉวนมักจะชอบมาหาเรื่องตนทุกครั้งที่เขาอยู่กับประมุขพรรคและอานฉวนมักจะคอยปกป้องดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับประมุขพรรคมากจนคิดว่าเป็นการใส่ใจจากคนรักหรือว่าอานฉวนจะแอบหลงรักท่านพยามารผู้เย็นชา เอ๊ะอะไรติดที่หน้าท่าน ซีห่าวหมายจะแตะมือลงที่ใบหน้ารูปสลัก แต่หาวหรานจับมือเขาไว้ได้ทันที่มือเรียวนุ่มคล้ายหญิงสาวจะแตะลงที่หน้าเขาซีห่าวรีบเหล่ตามองอานฉวนทันทีและก็เป็นดั่งที่คิดจริงๆเพราะใบหน้าของอานฉวนตอนนี้ราวกับกินผึ้งเข้าไปทั้งรังก่อนจะตวาดเสียงกร้าวว่า ผู้ที่ชอบวุ่นวายกับผู้อื่นเช่นเจ้ามาด้วยก็รังแต่จะเสียการใหญ่ ซีห่าวยกยิ้มที่มุมปากเหมือนว่าตนได้ล่วงรู้ความลับสุดยอดของอีกฝ่ายในขณะที่สลัดมือออกจากการเกาะกุมของมือใหญ่จากนั้นจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่ายว่า เอ๋เมื่อกี้ใครกันนะที่บอกว่าข้าสมควรมาที่นี่ด้วย เจ้า อานฉวนหน้าแดงก่ำ เจ้าทั้งสองหยุดทะเลาะกันได้แล้ว ฮาวรานใช้สายตาอันเฉียบเย็นมองทั้งคู่จากนั้นก็เดินไปที่อื่นโดยมีอานฉวนเดินตามประมุขพรรคของไปเช่นกัน ส่วนซีห่าวนั้นแยกไปนั่งที่ใต้ร่มไม้อีกทางเรื่องการปราบโจรผู้ร้ายไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาอย่างเขาต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอันตราย ดังนั้นเขาจึงคิดจะหาที่หลบภัยนอนหลับสักงีบสองงีบเก็บแรงไว้ค้นหาคัมภีร์จะดีกว่า แฉ่ง ฉึบ โอยยยอย ฉับ อากกกกกก เสียงกระบี่ฟาดฟันกันตามด้วยเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นเป็นระยะระยะซีห่าวที่เผลอหลับอยู่ใต้ต้นไม้สะดุ้งตื่นขึ้นทันทีเขากวาดตามองสอนามรบเบื้องหน้าเห็นฝ่ายโจรมีจำนวนมากกว่าพรรคมังกรคู่ผงาดฟ้าแต่หากเทียบกับฝีมือการต่อสู้แล้วฝ่ายโจรไม่มีทางเทียบชั้นได้เลยเพียงแค่ประมุขพรรคคนเดียวก็จัดการพวกนั้นได้สบายๆถึง10 คน โห ซีห่าวตื่นเต้นกับการตวัดกระบี่เพียงครั้งเดียวของห่าวหรานก็ทำเอาพวกโจรที่เข้ามารุมฟาดเขาล้มไม่เป็นท่า เทชมัดมันต้องอย่างนี้สิ เขาเผลอใช้ภาษาในโลกส่งเสียงเชียร์ดังลั่น แฉ่ง เสียงดาบเล่มใหญ่กระทบกับปลอกคอมังกรของซีห่าวตามด้วยเสียงเหี้ยมเกรียมว่า สนุกมากใช่ไหมตายซะเถอะ เจ้าโจรตัวใหญ่รูปร่างบึกบึนยกดาบยักย้ายขึ้นอีกครั้งหมายจะฟันคอเด็กหนุ่ม ซีห่าวรีบกลิ้งตัวหลบคมดาบปากแหกร้องขึ้นว่า ยะกกกกกช่วยด้วย ฉึบ คมดาบฝังลงไปในดินแทนลำคอของเด็กหนุ่มเจ้าโจรตัวใหญ่ถึงกับเดือดดาลตะโกนดังลั่น ตาย ช่วยด้วยช่วยด้วยด้วย ซีห่าวรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหลบดาบใหญ่ที่เจ้าโจรไล่ฟันเขาเตลิดออกไปตรงหน้าผาอีกฝั่งด้วยความกลัวและไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศในพื้นที่ร่างบางจึงวิ่งพรวดพราดพลัดตกลงไปที่หน้าผาสูงชัน อากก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 กช่วยด้วยยอยัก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  ร่างเขาดิ่งลงจากหน้าผาสูงซีห่าวหลับตาแน่นหัวใจหล่นวูบวูบโหวงในท้องเพราะความกลัวสุดขีด ฉับพลันปลอกคอมังกรก็ส่องแสงสว่างวาบขึ้นแล้วดึงร่างบางให้ลอยขึ้นมาเรื่อยๆซีห่าวค่อยๆลืมตาขึ้นพบว่าตนห้อยต่องแต่งลอยตัวอยู่ระหว่างพื้นดินกลับอากาศอยู่ตรงริมหน้าผา ฮาวร้านกำลังต่อสู้กับกลุ่มโจรอยู่ตรงริมหน้าผามือหนึ่งกวัดแกว่งกระบี่ใส่โจรอีกมือส่งพลังลมปราณฉุดซีห่าวขึ้นมาจากหน้าผา แต่เนื่องด้วยพลังลมปราณของเขาครึ่งหนึ่งถูกใช้ไปเพื่อชุบชีวิตของซีห่าวในครั้งนั้นทำให้พลังลมปราณที่เหลืออ่อนกำลังมาก เลือดค่อยๆซึมออกมาที่มุมปากของพญามารเพราะเขาฝืนใช้กำลังลมปราณช่วยชีห่าวขึ้นมาจากหน้าผาเปิดช่องว่างให้โจรเข้าโจมตีเขาได้อย่างง่ายดาย แฉ่ง ฉับ ดาบของโจรฟันเข้าที่ต้นแขนของห่าวหรานได้ทันก่อนที่มันจะถูกกระบี่เขาฟัดคอจนขาดสะบั้นแม้โจรจะมีมือด้อยกว่าแต่อาศัยจำนวนที่มีมากกว่าคล้ายกับมดที่รุมถึงเศษอาหารไม่นานเศษอาหารนั้นก็จะไม่เหลือแม้แต่ซาก ห่าวหราน ซีห่าวน้ำตารื้อขึ้นมาชื่อของพญามารหลุดออกจากริมฝีปากหัวใจของเขามันถูกบีบรัดราวกับจะรับรู้ความเจ็บปวดที่เกิดจากคมกระบี่ไปพร้อมกับคนเบื้องล่างหากห่าวหรานไม่ส่งลมปราณเพื่อพยายามดึงเขาขึ้นมาจากหน้าผาไอ้โจรกระจอกพวกนั้นไม่มีทางได้เห็นเลือดเขาแน่ ฮ่าฮ่า เก่งนักใช่ไหมเอาเจ้านี่ไปกิน โจรร่างยักษ์ย้ายหนวดเคราเต็มหน้าคว้างลูกกลมๆลอยมาตรงจุดที่ราวรานยืนอยู่ ซีห่าวเห็นดังนั้นจึงรีบตะโกนขึ้นว่า ท่านประมุขระวัง สิ้นคำของเขาเกิดเสียงระเบิดดังตุ้ม ตู้มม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  กลุ่มควันฟุ้งกระจายพลังลมปราณที่ยึดร่างของซีห่าวไว้ถูกตัดขาดเขาจึงร่วงหล่นลงจากหน้าผาอีกครั้ง อากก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 ไม่ยยยยยย วินาทีที่เขาคิดว่าชีวิตนี้คงจะไม่รอดแล้วเงาสายหนึ่งก็พุ่งออกมาจากหน้าผาช้อนร่างของเขาเอาไว้ลอยตัวอยู่กลางอากาศ ฮาวหราน เป็นอีกครั้งที่เขาเผลอเรียกชื่อพญาพยารามที่คนทั่วไปเลื่องลือแต่ความเป็นจริงแล้วเขาเป็นเทพบุตรบนดินชัด ฮ่าฮ่า อึก ฮาวรานกระอักเลือดออกมาเพราะฝืนใช้พลังลมปราณมากจนเกินไปทำให้บาดเจ็บภายใน อากกกกท่านประมุข ซีห่าวตะโกนออกมาอีกครั้งเมื่อพบว่าร่างของพวกเขากำลังดิ่งลงพื้นเบื้องล่างอีกครั้ง ฮาวรานกัดฟันฝืนทนกับความเจ็บปวดเดินพลังอีกครั้งเพื่อต้านทานแรงดึงดูดจากพื้นโลกจนเขาหมดสติไป ไม่ยอยัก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  ตู้มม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 ม ซ่า ร่างของพวกเขาทั้งคู่ตกลงในแม่น้ำสายหนึ่งหาวรานดิ่งลงไปสู่ใต้น้ำเบื้องล่างอย่างรวดเร็วเพราะร่างกายเขาบอบช้ำภายในจนหมดสลบ ส่วนซีห่าวนั้นทันทีที่เขาดีดตัวขึ้นมาจนโผล่พ้นน้ำเขากวาดสายตามองไปตามพื้นน้ำพลางตะโกนเรียกบุรุษอีกคนที่ตกลงมาพร้อมกันอย่างร้อนรน หาวหรานหาวหราน เมื่อมองหาไม่เจอเขาจึงตัดสินใจดำน้ำลงไปแล้วก็พบร่างของหาวหรานจมสู่ท้องน้ำลงไปเรื่อยๆเขาจึงรีบว่ายเข้าหาร่างนั้นด้วยความร้อนใจ กว่าที่จะดึงตัวของหาวหรานขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จร่างของพวกเขาทั้งคู่ก็ถูกกระแสน้ำพัดพามาไกลจนไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งใดของป่าแห่งนี้ ซีห่าวลากตัวพยามารที่ยังคงหลับไหลไม่ได้สติใบหน้าหล่อเหลาปานรูปสลักบัดนี้ขาวซีดทั้งปากซีดจนเกือบขาวเมื่อเอาปลายนิ้วจ่อที่จมูกก็พบว่าร่างนั้นไม่มีลมหายใจแล้ว ความตกใจกลัวสายหนึ่งแล่นวุบเข้าสู่หัวใจของซีห่าวอีกครั้งเขาทั้งตื่นกลัวทั้งทำอะไรไม่ถูกที่เห็นคนตายต่อหน้าต่อตาเสียงร่ำร้องในหัวใจของเขามีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือห่าวหรานจะตายไม่ได้ไม่รู้ทำไมเขาจึงไม่อยากให้คนผู้นี้ตายอาจเป็นเพราะห่าวหรานเป็นคนเดียวในโลกนี้ที่ดูแลและปกป้องเขาด้วยชีวิต ห่าวหรานห่าวหราน ซีห่าวไม่มีพลังลมปราณไม่มีวรยุทธ์ใดๆที่เดินลมปราณช่วยห่าวหรานเหมือนคนอื่นๆในยุคนี้ทำได้เวลาที่จะช่วยยืดชีวิตของพยามารมีน้อยลงทุกทีเขาจึงตัดสินใจประสานมือกดลงไปตรงกลางหน้าอกลำแขนเหยียดตรงลงน้ำหนักทั้งเร็วและแรงอยู่ 4-5 ครั้งจากนั้นก็ล้มลงประกบปากเพื่อเป่าลมเข้าปอดของอีกฝ่ายเพื่อปั๊มหัวใจให้คนที่หัวใจหยุดเต้นฟื้นคืนมาตามมีวิธีที่เคยได้เรียนมาในสมัยมหาวิทยาลัย ห่าวหรานตื่นสิตื่น ซีห่าวกดมือลงไปที่หน้าอกของคนที่นอนแน่นิ่งครั้งแล้วครั้งแล้วจากนั้นก็ประกบปากอีกฝ่าย ฮาวรานรู้สึกเหมือนมีของหนักๆกดทับร่างเขาไว้เมื่อลืมตาตื่นขึ้นก็พบว่าใบหน้าขาวผ่องดุจหิมะกำลังแนบกับใบหน้าของตนอยู่เขารู้สึกถึงความอ่อนนุ่มของริมฝีปากบางที่ประปากของเขาไว้ ดวงตาของซีห่าวประสานเข้ากับดวงตาคมของคนใต้ร่างสติสัมปชัญญะส่วนหนึ่งรับรู้แล้วว่าห่าวหรานได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว ส่วนที่เหลือได้หลุดเข้าไปอยู่ในภวังค์ของดวงตาคมที่มองเขาอย่างล้ำลึกมีเปลวไฟวุบไหวขึ้นมาอย่างประหลาดจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าปากของคนเบื้องล่างเริ่มขยับบดเบียดตอบโต้กับกลีบปากของตนหัวใจของซีห่าวเต้นรัวราวกับกล่องตีเนื้อตัวร้อนผะผ่าวขึ้นมาอย่างกระทันหัน ยิ่งฝ่ามือใหญ่ของฮาวรานกวาดกอดเขาแน่นเข้าร่างกายของซีห่าวก็ยิ่งอ่อนระทวยลงเพียงช่วยครู่ที่ฮาวรานละปากออกเพื่อหอบหายใจซีห่าวจึงรีบดันตัวเองให้ห่างออกจากเรือนร่างของบุรุษหนุ่มใต้ร่างถอยกรูออกไปหอบหายใจแหกๆใบหน้าแดงก่ำริมฝีปากบวมเจอ ฮาวรานค่อยๆพยุงดูเองลุกขึ้นขมวดคิ้วมองเด็กหนุ่มใบหน้ารูปสลักมีรอยปวดร้าวอยู่ลึกๆซีห่าวมักจะเข้ามายั่วหัวใจเขาให้ปั่นป่วนและเมื่อเขาจะตอบสนองเด็กหนุ่มผู้นี้ก็มักจะผลักไสเขาให้ห่างออกไปต่อให้หัวใจเขาแข็งแกร่งดุจหินผามันก็มีรอยร้าวขึ้นได้ เจ้าเป็นคนเริ่มก่อน ฮาวรานเอ่ยเสียงเย็นดวงตามีประกายไฟบางอย่างคุกรุ่น เริ่มก่อนอะไรข้าแค่ต้องการจะช่วยให้ท่านฟื้นขึ้นมาจากความตาย ซีห่าวแซงขึ้นเสียงดังกลบเกลื่อนความอายที่ตนเผลอใจไปกับรสจุมพิตเมื่อสักครู่จนลืมไปว่าตนกำลังพูดอยู่กับประมุขพรรคและตนเป็นเพียงข้าทาสรับใช้เขา หึ ฮาวร้านคำรามในอกคำหนึ่งแล้วลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิเตรียมตัวที่จะเดินลมปราณขับไล่ความเย็นออกจากร่างกาย หืออะไรก็ตอนนั้นเจ้าช่วยข้าฟื้นคืนชีพเจ้ายังประกบปากข้าได้เลย ซีห่าวพยายามหาข้ออ้างออกมา เพราะถ้าจะให้บอกเขาว่าเป็นวิธีการผายปอดและปั๊มหัวใจของมนุษย์โลกในยุคปัจจุบันเขาก็คงจะหาว่าเขาบ้า อ๋อจริง ตอนนั้นเจ้าก็เริ่มจูบข้าก่อน ฮาวร้านเอ่ยออกมาง่ายๆเหมือนไม่ได้ใส่ใจนัก ตอนนั้นข้านึกว่าเจ้าเป็นหญิงสาวที่ข้านอนกอดทุกคืนต่างหากเล่า ซีห่าวโวยวายใบหน้าร้อนผับเผาแดงก่ำไปจนถึงใบหู ฮาวรานค่อยๆหลับตาลงเพื่อรวบรวมสมาธิและไม่ได้ตอบโต้อะไรกับเขาอีกซีห่าวจึงรอเขานิ่งๆเพื่อสงบสติอารมณ์ของตนเองที่นับวันยิ่งไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าเขาจะพยายามสอดส่ายสายตามองไปทางไหนก็ตามสุดท้ายดวงตาของเขาก็มักจะหยุดอยู่ตรงที่บุรุษผู้มีใบหน้าดุจรูปสลัก ยิ่งยามเมื่อเขาหลับตานั่งนิ่งๆยิ่งเหมือนกับรูปปั้นของเทพยดาที่อยู่บนสวงสวรรค์เสื้อสีขาวที่เขาสวมใส่หากไม่มีเสื้อคลุมสีดำตัวนั้นสวมทับไว้ทุกคนคงจะลงความเห็นว่าเป็นเซียนที่ลงมาจากสวรรค์แน่ ฮ่าฮ่า ซีห่าวนั่งพิงต้นไม้รอพญามารเดินลมปราณขับไล่ไอเย็นภายในร่างกายออกจนเผลอหลับไปจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงทุ้มเอ่ยขึ้นว่า ไปกันเถอะ เขาจึงลืมตาตื่นขึ้นแล้วพบว่ายามนี้ตะวันเริ่มอ่อนแสงลงมากแล้ว อื้อ เขาส่งเสียงอืออในลำคอลุกขึ้นยืนเสื้อผ้าที่เปียกชุ่มแห้งไปบางส่วนแล้วและเมื่อมองเห็นว่าร่างสูงออกเดินนำไปยังทิศตะวันตกเขาก็รีบร้องขึ้นว่า ท่านนนท์ท่านประมุขทำไมท่านไม่ใช้วิชาตัวเบาพาข้าเหาะกลับพักไม่เร็วกว่าหรือ ตอนนี้พลังลมปราณข้ายังไม่ฟื้นลำพังแค่ข้าคนเดียวไปได้แต่ให้แบกเจ้ากลับไปด้วยเห็นทีจะไม่ไหว ฮาวรานเร่งสาวเท้าไปเบื้องหน้าโดยไม่หันกลับมามองเด็กหนุ่ม หมายความว่าอย่างไร ซีห่าววิ่งตามร่างสูงมาจนเกือบจะเดินเคียงไหล่ของคนตัวสูง หมายความว่าหากเจ้าไม่รีบเดินคืนนี้เจ้าได้นอนอยู่ในป่าแน่ๆเสียงทุ้มกล่าวใบหน้ารูปสลักเย็นชาดุจเดิม